สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้พาไปชมสวนใจกลางเมือง wollongong ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ อุณหภูมิสูง คล้ายๆบ้านเรา วันนี้อากาศ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาเลยทีเดียวค่ะ ไปชมกันค่ะ ว่าเขาจัดสวนในช่วงอุณหภูมิสูงฤดูร้อน คล้ายๆบ้านเราจัดแบบไหน ดูร่มรื่นมากค่ะ สวนสาธารณะ ในใจกลางเมือง wollongong ในเขตรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย วันที่ถ่ายทำเป็นยังเป็นช่วงเดือนมกราคมอยู่นะคะ เป็นฤดูซัมเมอร์ อากาศร้อน คล้ายๆบ้านเราค่ะ วันนี้แดดออกเต็มที่ก็อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาค่ะ พุทธรักษาแคระ พอช่วงหน้าร้อนเขาก็จะปลูก ไม้เขตร้อน พุทธรักษาแคระ ออกดอกสวยงามมากค่ะ โดดเด่นเลยนะคะ อันนี้สีออกครีมเหลือง สวยมากค่ะ ที่นี่ไม้ประดับ ที่นิยมปลูกก็จะคล้ายๆบ้านเรา คล้ายๆเมืองไทย ที่บ้านรุ่นนี้ก็ปลูกนะคะ พุทธรักษา ดูแลง่ายแค่ไม่ปล่อยให้เขาขาดน้ำ เป็นไม้ที่มีหัวอยู่ใต้ดิน ถ้าไม่ให้ขาดน้ำนานก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้น้ำตลอดนี่อย่างงามเลยนะคะ ถ้าจะให้ต้นเขาเตี้ยไม่สูงมากก็ อย่าให้น้ำเยอะ เป็น เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ถ้าให้น้ำเยอะเขาก็จะส่งลำต้นสูง เวลาลมพัดมาก็จะลมแรงก็จะหักได้ แต่พุทธรักษาแคระก็เป็น ลักษณะของเขาก็คือต้นเตี้ยค่ะ พอช่วงหน้าฤดูอื่นของเขาฤดู ฤดูหนาวเขาก็จะเปลี่ยน เป็นไม้ประดับอย่างช่วงในเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ รุ่นนี้ก็เคยทำคลิปนะคะ ที่นี่การจัดสวนจะให้ความสำคัญมาก สวนสาธารณะต่างๆ หรือแม้กระทั่งสวนบุคคล หมายถึงการจัดสวนที่บ้านเขาก็จะ จะโดดเด่นมากค่ะ แทบ แทบทุกบ้าน จะจัดสวนแบบโดดเด่น สวนกว้างมากก็จะมี ส่วนต้นนี้ช่วงนี้กำลังกำลังออกดอกนะคะ เห็นมีสีขาวกับสีชมพู สวยมากค่ะ คล้ายๆดอก คล้ายๆดอกไม้บ้านเรา แต่รุ่นนี้จำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ทำคลิปเอาไว้เดี๋ยวจะหาข้อมูลอยู่ค่ะ เพราะว่าสวยมาก สวยมากจริงๆค่ะ แล้วก็กว่ากว่าดอกเขาจะโรยหมดทั้งต้นนี่เขาออกดอกจนเต็มทรงพุ่มเลยนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ นานเหมือนกันค่ะ นานหลายเดือน ใช้คำว่าหลายเดือนเลยนะคะ เพราะว่าเห็นเห็นออกดอกนานแล้ว แล้วก็ ในประเทศออสเตรเลียสวนสาธารณะจะจะกว้างใหญ่ร่มรื่น แล้วเขาจะคงต้นไม้ใหญ่เอาไว้ให้เป็นร่มเงาให้ ผู้คนได้มาพักผ่อน บางครั้งก็จะเห็นมานั่งปิกนิกกันก็มีนะคะ ใจกลางเมืองเลยนะคะ สวยงาม สวยงามมาก พุทธรักษา แดด เจอแดดก็เฉาเหมือนกันนะคะ ต้นไม้สีเขียวที่เขาปลูกเป็นแนว ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นต้นดอกแก้วไหม ที่นี่ก็นิยมปลูกต้นดอกแก้วเป็น เป็นการแบ่งพื้นที่จัดสวนแบบนี้ค่ะ หรือปลูกเป็น เป็นแนวรั้วเป็นฉากบังตา เป็นสเต็ป ช่วงที่เขาออกดอกนี่ ทั้งสวยทั้งหอมเลยนะคะ ดอกแก้ว พุทธรักษาก็สวยงามทุกสีเลยนะคะ เป็นไม้ประดับที่ดูแลง่ายน่าปลูก เพียงแต่ว่าเวลาดอกเขาโรยต้อง ขยันตัดแต่งออกไปเนาะ เขาก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมา ออกดอกสวยงามเหมือนเดิม ใจกลางเมือง wollongong ไม้ประดับพวกนี้ ไม้ประดับโชว์ดอกพวกนี้เขาก็จะปรับเปลี่ยน ตามฤดูกาล ช่วง summer ช่วงสปริง ช่วง winter ช่วงหน้าหนาว เขาก็จะปลูก ไม้ประดับเฉพาะฤดูสวยงามมากค่ะ จะไม่ไม่เห็นเขาปล่อยทิ้งว่างนะคะ เห็นสวยงามตลอด นี่ผู้คนเข้ามา พักผ่อน ในสวนสาธารณะแห่งนี้เยอะอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ารุ่นนี้ก็ถ่ายทำคลิป เลี่ยงๆเอาเนาะ จะมองเห็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาเยอะเลยนะคะ ถึงแม้อากาศจะร้อนก็ให้ความรู้สึกสดชื่นไม่ร้อนมาก สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ